ดูอาการดูทรงของทองแล้วยังดูแข็งแกร่งไหมคะคุณพวรรณ์คะ
คือถ้ามองตามปัจจัยทางเทคนิคนะคะ
ค่ะ
ทองคำก็น่าจะมีโอกาสที่จะไปต่อ
อืม
การย่อครั้งนี้น่าจะเป็นการย่อเหมือนไป test high เพราะว่าแต้มตั้งใหญ่จริงๆมันอยู่ที่ 1,300 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมามันก็ไป test แถว 1,298 กว่าๆก็ถือว่า
อืม
high สุดในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา
ค่ะ
พอถึงจุดนั้นก็มีการ take profit ระยะสั้นบวกกับข่าวซึ่งค่อนข้างที่จะเข้ามากดดันราคาทองคำ ไม่ว่าจะเป็น ข่าวตัวเลขnon-farm payroll ซึ่งมันมาดีเกินคาดการแค่180,000มาถึง 300,000 กว่า
อืมค่ะ
อันนั้นก็เป็นตัวหนึ่งซึ่งกดดันราคาทองคำอีกตัวหนึ่งก็คือตลาดหุ้นก็เริ่ม rebound ในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาก็อีกเป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งนักลงทุนก็ เหมือนขายทองคำแล้วก็อาจจะมาถือสินทรัพย์เสี่ยงในช่วงระยะสั้นๆแต่ใดๆก็แล้วแต่ในช่วงนี้คงจะต้องมองความชัดเจนหลายๆเรื่องอย่างเช่นวันนี้จะเป็นวันแรกที่อเมริกาเริ่ม
ค่ะ
เจรจาปัญหาระหว่าง
เจรจา
ภาษีนำเข้าของสองประเทศ
ค่ะ
ซึ่งเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแม้กระทั่งตัว iPhone เองก็มีออกมาแถลงถึง ความเสี่ยงในอนาคตเพราะว่าดีมานด์ของเขาเริ่มลดลง
ค่ะ
อย่างเช่นจีนเคยมี volume ในการสั่งซื้อiPhone จากจีนเยอะก็ลดลงเพราะฉะนั้นเองตรงนี้เองก็เป็นตัวปัจจัยหลักๆซึ่งทำให้ ค่าเงิน US ดอลลาร์เนี่ยอ่อนแล้วก็ เป็นตัวสนับสนุนราคาทองคำได้ก็ หลักๆในระยะใกล้ๆเนี่ยเราก็มองกรอบไว้ ถ้าปัจจัยที่ออกมาเป็นตัวสนับสนุนราคาทองคำจริงๆเนี่ยถ้าทองคำสามารถเทสที่ 1,300 แล้วผ่าน
อืม
ต้านถัดไปก็น่าจะอยู่ที่ระดับ 1,306 ซึ่งเป็นต้านเล็กๆแล้วก็ขึ้น 1,316 ถึง 20 ซึ่งเป็นต้านใหญ่ก็น่าจะ rebound อยู่ในกรอบนี้สักพักหนึ่งหรือว่า
ค่ะ
ถ้ามีข่าวเข้ามากดดันเนี่ยเราให้กรอบล่างอยู่ที่ 1,276 ซึ่งเป็นโลเดิมของสัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็รับถัดไปอยู่ที่ 1,280 เพราะฉะนั้นถ้าย่ออย่างที่ดิฉันเคยบอกเมื่อวันศุกร์ก็ถือว่าน่าจะเป็นจุดซึ่งทยอยสะสมได้แล้วก็รอไปแตะแนวต้านแต่ละจุดซึ่งจะทำกำไรได้สำหรับวันนี้เราก็มองว่าแนวต้านที่น่าจะกลับขึ้นไปเทสได้เนี่ย น่าจะกลับไป test ที่ 1,300 อีกครั้งหนึ่งแล้วดูว่าผ่านไม่ผ่านค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้คงรอความชัดเจนการประชุมของเฟด
อืม
โทษของอเมริกากับของจีนดูว่าจะเป็นยังไงแล้วก็
ค่ะ
อืม
ลงทุนกันตามกรอบ
ค่ะค่ะ
ส่วนสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมีการประชุมของ FOMC อาจจะมีการแถลงนโยบายทางด้านการเงินบ้างนิดหน่อยนะคะก็ต้องคงตั้งแต่วันพฤหัสจนถึงวันศุกร์ก็จะทยอยมาเฟด chairman
อือฮึ
พาเวลจะออกมาแถลงแล้วก็ member จะออกมาพูดถึงนโยบายทางด้านการเงินแล้วก็วันศุกร์จะมีดัชนีผู้บริโภคซึ่งก็เป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นแนวโน้มซึ่งดูได้ว่านโยบายทางด้านการเงินของเฟดจะไปในทิศทางไหนอ้อลืมนิดนึงศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
มีการประชุมของประธานเฟดนายเจอโรมพาเวล
ใช่
กับอดีตประธานเฟดสองท่านก็คือนายเจเน็ตเยเลนและนางเจเน็ตเยเลนแล้วก็ คนเก่านะคะ
เป็นเบอร์นันเก้นะคะค่ะ
3 คนก็มีการประชุมกันแล้วมีการออกมาพูดในลักษณะที่ว่าเศรษฐกิจของอเมริกาก็น่าจะเริ่มดีขึ้นเพราะฉะนั้นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอาจจะ ชะลอ
อือฮึ
การขึ้นหรือว่าไม่ aggressive มากอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยซึ่งสนับสนุนให้ตลาดหุ้นเนี่ยดีดขึ้นไปได้ค่ะเพราะฉะนั้น
ใช่
อืม
ในอนาคตก็คงจะต้องฟังนโยบายทางด้านการเงินดู เศรษฐกิจระหว่างภาษีระหว่างจีนกับอเมริกาจะสามารถ ประนีประนอมกันได้ไหมบวก
ค่ะ
ค่ะ
กับ ปัญหาเรื่อง shutdown ซึ่งถูก shutdown ตั้งแต่วันที่ 15 ปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ว่าจะคลี่คลายตรงนี้ได้ไหม 3-4 ตัวนี้เองจะเป็นตัวที่สามารถdrive ราคาทองคำไม่ว่าจะเป็นการกดดันหรือผลักดันราคาทองคำเพราะว่าทองคำจะ
อืม
against US dollar ถ้า US dollar แข็งทองคำก็จะถูกกดดันหรือว่าอ่อนทองคำก็จะสามารถ ดีดขึ้นมาได้ก็นักลงทุนจากนี้ไปก็ให้จับตามองตามนี้ค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณพวรรณ์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
งั้นเราไปดูเงินบาทกันต่อเลยนะคะวันนี้รู้สึกว่าจะเห็นตัวหน้าอยู่ที่31บาทแล้วนะคะไปคุยกับคุณกาญจนาโชคไพศาลศิลป์ผู้บริหารงานวิจัยศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะคะ
ใช่